สวัสดีครับนี่กสิมา ผัดเบคอนนะครับเบคอนใส่ ดอกหอมนะครับนี่ครับเบคอน1 กิโล 1 กิโลกรัมนะครับเนาะ สิมาผัดต้นหอมไหมน้อง ผัดเบคอนใส่ดอกหอมดอกหอมครับว่าเป็นต้นหอม เบคอนใส่ดอกหอมนะครับ เดี๋ยวมาหั่นเบคอนก่อนนะครับ ตอนนี้ไงเลยพี่น้อง กินผู้เดียวครับ ผัดเบคอนใส่ดอกหอมนะครับเนาะ นี่ เบคอนฝรั่งนี่แหละมั้งผัดใส่ดอกหอมพี่น้อง ครับก็มาปาดดอกหอมนะครับ ครับวันนี้กับเมนู ผัดดอกหอมใส่เบคอนนะครับใส่น้ำมันสักหน่อยนึง ตามด้วยพริกกระเทียมนะครับ ผัดไปก่อนนะครับให้หอมๆก่อน ตามด้วยเบคอนนะครับ เบคอน เติมน้ำนิดนึงนะครับ ถ้าชอบน้ำเยอะๆก็ใส่เยอะก็ได้ มันจะไม่เป็นขับแล้ว ครับ ก็จะมาปรุงนะครับ <coughs> โอ้ยขออภัยด้วยพี่น้อง คือรสดี <coughs> โอ้ยขออภัยพี่น้อง รสดีเสร็จแล้วแม็กกี้ น้ำตาลนิดนึงนะครับแล้วแต่คนชอบนะครับ ตาลนิดนึง เสร็จแล้วน้ำมันหอยครับ โอเค นี่เร่งไฟเลยทีนี้ นี่จะเอาดอกหอมลงแล้วนะครับ นี่ครับดอกหอม ไก่จะสุกแล้วละครับ สีสันน่ากินมากเลย นะครับ ก็ได้ประโยชน์ดีอย่างหนึ่งครับเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เขาก็ได้เป็นหลายอย่างแหละพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเองกินเองครับ แซ่บบ่แซ่บก็ต้องบอกว่าแซ่บครับเฮ็ดเองกินเอง ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณนะครับเด้อพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับ ที่เข้ามาติดตาม ชม คลิปอ้ายทองนะครับเนาะ จะสู่นำกันไปเรื่อยๆแล้วครับเนาะ เฮ็ดเพื่อความสนุกเนาะ เฮาชอบนะครับเนาะ นี่ครับ เสร็จแล้ว ครับ เสร็จแล้วนะครับ เบคอนผัดใส่ดอกหอมนะครับเนาะ นี่ครับ เบคอน เบคอนใส่ดอกหอม มา มา มาพี่น้อง มากินนำกันครับ ครับ ก็สองเมนูนะครับ อันนี้ก็เป็นเมนูหมูผัดพริกเผานะครับ นี่ครับ ผัดพริกเผาครับ นี่ครับ กับเบคอน ใส่ดอกหอมนะครับเนาะ มื้อนี้สองเมนูครับ อาหารเช้าครับพี่น้อง มา มาครับ มากินนำกันเด้อ